ขนมหวานวันนี้ครับ จะสั่ง Ice Kachang ครับ คือเขาจะมีแถบ สีน้ำเงินบอกว่าอันไหนคือไอซ์ ที่มีน้ำแข็งผสมนะครับ อันไหนคือแค่เย็นอย่างเดียว อันนี้คือเย็นอย่างเดียวครับ นี่คือเย็นอย่างเดียว ถ้ามีไอซ์ก็คือน้ำแข็งปั่นน้ำแข็งบดครับ ผมจะสั่งเมนู 26 ครับ อันนี้เป็นน่าจะเฉาก๊วยมั้งครับ Signature Glass Jelly Bean Curd บรรยากาศด้านในของร้านนะครับ มีคนทำคนเดียว คุณป้า ทำอยู่คนเดียว รับเงินทอนเงินอยู่คนเดียวครับ Number 26 Number 26 Ice Kachang Yeah. นี่คือเครื่องปั่นน้ำแข็งครับ เป็นน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆ 2.5 เหรียญครับตะกี้หยิบแบงค์ครับ ปกติเราก็ใช้บัตรเครดิตได้ใน Singapore นะครับ มาแล้วครับ Thank you. ว้าว เดี๋ยวให้ย่าลองชิม เมนูชื่อ Ice Kachang ปกติเคยกินไม่ได้เป็นรูปลักษณ์แบบนี้
Ice Kachang
Ice Kachang ก็จะมีเหมือนเฉาก๊วยสีอ่อนๆครับ
เยลลี่ป่ะ
แล้วก็ มีถั่วแดง
ถั่วแดง
มีนม มีเหมือนเป็นน้ำตาลสด ข้างในมีอะไรอีกอ๋อ มีถั่วเขียว
มีถั่วเขียว
มีหลายอย่างอยู่ พอสมควรครับ 2.5 เหรียญก็ประมาณสัก 60-70 บาท อาย่าลองชิม เป็นยังไง
น้ำแข็งใสอ่ะ
น้ำแข็งใส 70 บาท Ice Kachang นะครับ KACHANG ครับ